ครับตัวนี้ต้องใช้เป็นฟิล์มเป็นม้วนนะครับ ตัวนี้นะครับ ปลายฟิล์มนิดนึงนะครับ นี่ครับสวมเข้าไปรับขนาดให้พอดีนะครับ ตรงนี้ต้องเหลือปลายนิดนึงนะครับ ตัดเผื่อไว้นิดนึงครับ นะครับตัด ปลายเผื่อประมาณนี้นะครับ นี้นะครับ นี่ผมตัดออกมาจากม้วนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเราต้องใช้เป็นเครื่องซีลนะครับ นี่นะครับ ซีลหนีบด้านหัวหนึ่งด้านนะครับ ซีลหนีบด้านหัวนะครับ หนึ่งด้านแบบนี้นะครับนี่นะครับจะได้ซีลแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ แล้วซีลด้านปากเปิดอีกด้านนะครับ นะครับ ได้ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้เข้ารูปสวยนะครับเราเก็บมุมได้นะครับนี่เก็บมุม นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ให้เราใช้เข็มหรือกรรไกรนะครับเจาะรูนิดนึงนะครับ ผมลองต่อให้ดูนะครับ ใช้ปืนเป่าลมร้อนนะครับสแตนเลสนะครับเปิดแค่ล็อกเดียวนะครับแบบนี้นะครับ เจาะไล่ได้เลยนะครับ มันจะเข้ารูป สวยเลยนะครับ ไล่ไปทางที่เราเจาะรูนะครับ อากาศจะได้ออกไปด้านนอกนะครับจะหดรัดตึงสวยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับเสร็จงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกด้านนะครับ สนใจสินค้าสอบถามนะครับ 085-162-2120 ครับ หรือแอดไลน์เป็น @pofpvc นะครับ ขอบคุณครับ